สวัสดีจ้าพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นขุดกระปูเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศทงไฮ่ทงนาเปลี่ยนบรรยากาศเนี่ยพี่น้อง พามาชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนานี่ มาเบิ่งแม่ใหญ่แล้วกุนกระปู พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเลาะบ้านพี่น้อง บรรยากาศดีดีรถแล่นไกลไปไกลมา ผู้บ่าวรถกับบักย่างหลายคุณ ผู้บ่าวสื่อเขาไปสนันพันเพื่อนอยู่น้ำหนทาง ผู้บ่าวเลี้ยงงัวกับมีพี่น้อง
ผู้สวนกันอยู่มันหากูต้มไข่เลือกหา
ผู้บ่าวเลี้ยงงัวกับมี เออ เออ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศนี่
มันบ่เลิกได้เขาคุณลองแล้ว
เพิ่นขุดกระปอกกระปูจ้ะพี่น้อง
นอกจากว่า
พามาพาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศจ้ะพี่น้อง
มันลองมึงคือนึงเลยโอ้ยหูบ่ยาม
ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ
บ่นะ
ปาดคือท่านสมัยเทได้กับได้ได้ขีบโอ้เอาเลขขีบมาอย่างดีโอ้อย่างท่านสมัย
ให้เล็กที่แบบมีแขวแห่งคักเด้อ
นะ
อืม
โอ้ตี
อันขาวๆแบบมีแขวข่อยไปซื้อเอาอ้ยู่ข่อยบ่มีแขว
โอ ตี สิบบาทหนึ่ง สิบบาท
ฮะ
สิบบาท เออ
ขายบ่
ขายละเนาะ
โอ้ก็บ่ได้ถามแม่
เออโอ้ยพี่น้องยะ
ไป
นี่
ไปกลับไปเอามาให้เนี่ยไป
นี่ อันนี้จับมือ <laughs> อันนี้จับมือ อุ้ยพี่น้องอย่าไปตำหวนพาพี่น้องมาเบิ่ง เพิ่นขุดกับปูพี่น้องเบิ่งหูกับปูห้อยเพิ่นขุดเนี่ยนี่ ไปสนานพันเพื่อนอยู่นี่ ขุดไว้โจโบเจเบด้วยทางไต่ห่มใหม่ด้วยทางเพิ่นมวน บ่ได้มาหลายมือแล้วมันยากก็เลยเพิ่ม มาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง มากับแม่ใหญ่หลวนสายลุยกับแม่ใหญ่หน่อย อืม พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศเด้อค่ะพี่น้อง อืม บรรยากาศอย่างดีพี่น้อง หากินง่ายพี่น้องทางพี่ อยู่ไก่ทงไก่ทาอยู่ป่าอยู่ดง อืมนี่ อืม ครับผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย พี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจที่เขามารับชมเด้อจ้าพี่น้อง อยู่หลอดตีนบานเห็นบ่พี่น้องนี่หลังคาบาน ไวๆอยู่นี่ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชม นี่ทางเขาหมู่บ้านป้าควรนี่ ไปแล้วนะคะคลิปนี้ พอแล้วแรงแล้วพี่น้องพอแกงแล้วพี่น้องกับปู